แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์รีวิวรถ Maxus ที เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ เก้าร้อย คำตามรูปแบบที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกระบะสุดล้ำแห่งอนาคตจากค่าย Maxus กับรุ่น ที เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่มาแรงที่สุดในปีนี้ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดาเลยครับ เริ่มจากภายนอกของ Maxus ที เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่ทันสมัยและแข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรงทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่เสริมความดุดันพร้อมสัญลักษณ์ Maxus ขนาดใหญ่ที่ดูเท่และทันสมัยฝากระโปรงหน้ายกสูงแบบรถกระบะออฟโรด เส้นสายด้านข้างคมชัดและทรงพลัง มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่กันชนหน้าหลังถูกออกแบบให้มีความหนาและแข็งแรง สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนด้านท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแนวนอนดูสปอร์ตพร้อมบันไดข้างและราวหลังคาที่เพิ่มความสะดวกในการบรรทุกของและปีนป่ายเข้าออกกระบะอย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Maxus ที เก้าสิบ สองพันยี่สิบห้า ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความหรูหราและความล้ำยุคอย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มพิเศษและเดินตะเข็บหนังสไตล์พรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตแบบหุ้มหนัง พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบาย สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ อีกทั้งยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ในการเดินทางที่ยอดเยี่ยม ด้านสมรรถนะ Maxus ที เก้าสิบ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนทั้งแบบ สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ และด้านหลังแบบแหนบซ้อนให้ความนุ่มนวลและมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด Maxus ยังได้พัฒนาโหมดขับขี่อัจฉริยะที่ให้ผู้ขับสามารถเลือกระบบ Eco Normal หรือ Sport ได้ตามความต้องการเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานอย่างแท้จริง สำหรับเรื่องความปลอดภัย Maxus ที เก้าสิบ สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับสูง อาทิเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่แข็งแรงทนทานทำให้มั่นใจในทุกการเดินทางไม่ว่าจะสั้นหรือยาวจุดเด่นที่น่าสนใจของ Maxus ที เก้าสิบ สอง พันยี่สิบห้า คือการผสานความเป็นกระบะลุยงานกับความหรูหราแบบรถ SUV ได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะรุ่นย่อยที่เป็นเวอร์ชัน อี วี ขับเคลื่อนไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งให้ระยะทางวิ่งไกลถึง ห้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มพร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีทำให้ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องความประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีฟีเจอร์พิเศษอย่างระบบจ่ายไฟ วี สอง แอล Vehicle to Load ที่สามารถใช้ Maxus ที เก้าสิบ เป็นแบตเตอรี่เคลื่อนที่สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าในกรณีเดินทางแคมปิ้งหรือทำงานนอกสถานที่ได้อีกด้วย ในเรื่องของราคา Maxus ที เก้าสิบ สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นสูงสุดราคาประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคและเทคโนโลยีที่ได้รับ เหมาะกับผู้ใช้งานที่ต้องการรถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งเชิงพาณิชย์และไลฟ์สไตล์พร้อมกันได้ในคันเดียว สรุปแล้ว Maxus ที เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นกระบะที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีระดับพรีเมียมสมรรถนะที่แข็งแกร่งความปลอดภัยที่จัดเต็มรวมถึงตัวเลือกเครื่องยนต์ทั้งดีเซลและไฟฟ้า เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองในตลาดกระบะของไทยปีนี้เลยครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งงานหนักและชีวิตประจำวัน Maxus ที เก้าสิบ คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name Thailand ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันตัดให้สั้นกว่า หรือเพิ่มเติมข้อมูลเช่น อี วี เวอร์ชันเปรียบเทียบกับคู่แข่ง หรือบทพูดแบบ สอง คน พิธีกรคู่ ผมสามารถช่วยจัดให้ได้ครับ